ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ปังอีกแล้วนะคะพี่น้อง ท่านไหนที่อยากหายเป็นฝ้าเป็นกระ มีปัญหาในเรื่องฝ้า เป็นฝ้ามา 5 ปี 10 ปี เป็นฝ้าแดด ฝ้าร่ม ฝ้าหยังก็แล้วแต่นะพี่น้อง มีปัญหาสิว สิวแพ้ หรือว่าสิวติดสาร หน้าติดสารนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามสั่งซื้อทางเพจเฟซบุ๊กแอ๋วชวนกินแซ่บนัวนะคะพี่น้อง ครีมราคาหลักร้อย แต่ว่าคุณภาพเน้นเกินราคานะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสนใจอยากจะหาย อยากจะหน้าใสกะเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาพ้อกับเฮาสองคนจ้า ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวจ้า
กะแอ๋วกับน้องอิ๋วนะคะ พี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำเห็ดเข็มใส่กุ้งสะดุ้งพี่น้องค่ะ แซ่บๆนัวๆ ยามมื้อเช้าเลยมื้อนี้ เอาจัดเลย เคยกินไปอิ๋วเมนูนี่
ยังเลย
เห็ดเข็มทอง <laughs> นี่พี่น้องค่ะ กรุบๆ มันเข้าเนื้อมาก เสร็จแล้วก็ ถุงบักใหญ่ 10 บาท ผักถูก
ยามแพงกับแพง แซ่บ เพิ่งเคยกิน เข้าเนื้อนะ
ดูดน้ำดีขนาด
ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งนะจ๊ะ
ลวก มาตำ เปิดเพลง ได้เป็นไง แซ่บมาก
จัดแต่เช้าเลยมัน
กรอบเลยเลยผักปัง เห็นไหม บ่ขมเนาะ สลัด
กรอบ หวาน
ดูดน้ำดีแฮง น้องเติ้ล น้องเติ้ล เอาเสียงโทรศัพท์ลงหน่อยลูก กินเนี่ย
หาก็แพ็คของแล้ว หาก็แพ็คครีมแล้วมาจัดแต่
ครีมเช้า ใส่หลายฝ้าพี่น้อง
ลดสิวลดฝ้า ออเดอร์ปังคักกะละมัง
ใช้เองแล้วก็จะรู้ดอกพี่น้องว่ามันเห็นผลจริงบ่จริง ทางนี้ทั้งใช้ทั้งขายนะคะ พอเจ้าของใช้แล้วมันเห็นผลก็กลับมาแนะนำพี่น้อง ยำบ่ดีเดี๋ยวติดคอเลยพี่น้อง ติดแข้วพร้อม ผู้ใดแข้วห่างๆ แน่ โดยเฉพาะแอ๋ว มันจะเข้ามาเผ็ด
เป่าตำบักหุ่ง
เอาไปเฮา เดี๋ยวอิวไปนั่งกินต่อนะคะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำเห็ดเข็มทองพี่น้อง ใส่กุ้งสะดุ้ง ถ้ากินบ่สุภาพจังใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะ เอ้า
สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้า
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ